พระเอกสุดฮอตนะฮะวิน เมธาวินก็เป็นอีกหนึ่งรายที่ไม่รอดนะครับจากโควิดซีซั่นนี้หลังจากที่ต้นสังกัดเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศ บอกว่าวินเนี่ยได้ตรวจเชื้อโควิด แล้วก็ขึ้นเป็น สอง ขีด แต่ว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียวครับก็เลยกักตัวที่บ้าน งานทั้งหมดถูกเลื่อนออกไปก่อน จนกว่าจะรักษาตัวหายดีครับ ด้านวินเองก็ออกมาเคลื่อนไหวในโซเชียลนะฮะก็ประกาศ บอกว่าอ่ะตัวเองเนี่ยก็ติดโควิดไปนะครับซึ่งด้านของไบรท์คู่จิ้นเนี่ย ก็ได้ออกมาให้กำลังใจเช่นเดียวกันครับทำให้ตอนนี้แฮชแท็ก ไปทั่วโลกเลยนะฮะ get well uh, get well soon win ส่งกำลังใจให้วินหายไวๆนะครับ นอกจากนี้ทางด้านของคุณแม่คนเก่งอย่างคุณทาทายังเนี่ยก็ได้ออก มาก่อนหน้านี้นะได้ออกมาโพสต์ว่าตนเองติดโควิดไป วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ล่าสุดเนี่ยก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับผลตรวจบอกว่า day ไฟว์ ยัง สอง ขีดอยู่เลยฮะ เรียงตามลำดับวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเลยเอา ATK หลาย ๆ ยี่ห้อมาจากที่บ้าน อยากรู้ว่ายี่ห้อไหนจะออกผลเป็นอย่างไรบ้าง สรุปยี่ห้อไหนก็ขึ้น สอง ขีดอยู่จ้า ยังไงพวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับ หายไวๆครับ
ครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ